ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนรีบๆไปกันซะเหลืออีกสองวัน OTOP Mid-Year ที่เมืองทองธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ขอให้โอท็อปไทยจง
เจริญเจริญ
จง
หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดีอ้าวโหให้ดัง
ประชาชนอยู่ดีกินดีคือเป้าหมายของเรา
กรมการพัฒนาชุมชน
งานแสดงสินค้า OTOP กลางปีของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยระหว่าง แปดถึงสิบหก มิถุนายนนี้ก็จะปิดฉากลงแล้ว
มีผู้เกี่ยวข้องเป็นสมาชิก OTOP มากกว่า สองแสน คน ผลิตภัณฑ์ต่างๆ OTOP เนี่ยมากกว่าจำนวนแสนผลิตภัณฑ์
มีผู้คนหลั่งไหลไปชมกันเนืองแน่นทุกวัน
ส่งเสริมการขายปีละ สาม ครั้ง ครั้งแรกธันวาคม OTOP City กลางปี OTOP Mid-Year เดือนสิงหาคม OTOP ศิลปาชีพ
เป้าที่ตั้งไว้กับมูลค่าสินค้า OTOP ที่จะขายได้คือ หกร้อย ล้านบาท
รวมร้านค้ามากกว่า สองพันห้าร้อย ผลิตภัณฑ์ชุมชนร้านค้าตั้งเป้ายอดขายมากกว่า หกร้อย ล้านบาท
สินค้าเหล่านี้มาจากน้ำมือและฝีมือของชาวบ้านทั่วไทย
ที่ผ่านๆมาเคยทำยอดสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ช่วงเศรษฐกิจดีนะครับก็จะมียอดไปใกล้ๆพันล้านนะครับในแต่ละครั้งในการจัดงาน
สินค้า OTOP ที่ท่านซื้อไปช่วยให้เงินไหลลงถึงชุมชน
กรมการพัฒนาชุมชนดั้งเดิมสร้างผู้นำชุมชนพัฒนาพื้นที่ชุมชนตำบลหมู่บ้านปัจจุบันเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน
จากปีที่แล้วปีนี้และปีหน้า
ต้องดีกว่านี้
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่ากรมการพัฒนาชุมชนทำให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้และมีงานทำขอรับ
OTOP ของไทยชื่อเสียงดังไกล
ไปสู่ชาวโลกแล้ว
OTOP ของไทยชื่อเสียงเกรียงไกรไปทั้งโลกาต่างชาติรู้ค่าว่านี่หนาฝีมือคนไทยละเอียดประณีตยิ่งกว่าฝีมือชาติไหนเกือบแสนล้านแล้วไง OTOP ไทยใหญ่ยิ่งจริงนะ ข่าวดีๆกับพี่คำรณ OTOP ไทยสินค้าจากดินที่ถูกดันไปสูงสุดฟ้าเมืองนอกเมืองนาก็รู้จักนะ <laughs> จะบอกให้
OTOP ของไทยชื่อเสียงเกรียงไกรไปทั้งโลกาต่างชาติรู้ค่าว่านี่หนาฝีมือคนไทย